มาแล้วครับ HAVAL JOLION ครับ มาทำอะไรกันครับ สักครู่เดียว สวัสดีครับ ผม WillyMirage ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเป็นรถ HAVAL JOLION เป็นที่เรียบร้อยครับ กับเทคโนโลยีสุดล้ำเลยครับ กับกล่อง AI-BOX อัจฉริยะครับ ติดตั้งง่ายมากๆครับ เพียงแค่เสียบผ่านสาย ยู เอส บี เพียงเส้นเดียวครับ ไม่ต้องตัดต่อสายใดๆของรถครับ ไม่เสียรับประกันศูนย์ครับทำให้หน้าจอเดิมของรถครับ สามารถใช้งานอย่าง YouTube Google Map Netflix หรือ ที วี ออนไลน์ได้เลยครับ นี่ครับทัชสกรีนบนหน้าจอได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมอย่าง YouTube กันครับ YouTube ก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆให้รับชมมากมายครับ เดี๋ยวเข้าไปชมอันครับ YouTube ครับ ภาพคมชัดสีสดใสครับ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยครับ ออนไลน์ on the road ครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้งานอย่าง Google Map ได้ครับ ไปยังแผนที่นำทางครับ Google Map ครับ ท่องเที่ยวทั่วไทยไม่มีหลงครับ สะดวกครับ และยังมีระบบ พี ไอ พี ครับ Picture in Picture ครับ เป็นการแบ่งสองหน้าต่างในจอเดียวครับ นี่ครับ Picture in Picture ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ ระบบเดิมของรถอยู่ครบครับ ไม่เสียรับประกันศูนย์ครับ ไม่ต้องตัดต่อสายใดๆครับ ในส่วนของกล้องมองหลังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เส้นเลี้ยวตามพวงมาลัยปกติเลยครับ นี่ฮะ ลงตัวครับกับเทคโนโลยีสุดล้ำในรถ HAVAL JOLION คันนี้ครับ ท่านที่สนใจการติดตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อมาที่ผมวิลลี่ครับที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เก้า ห้า หก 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 ห้า เก้า วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ